ไปซื้อเสื้อกันฝนค่ะพี่น้องค่ะ เสื้อกันฝนเขาใส่ตกป่าก็ได้ใส่เฮ็ดงานจักน้อยเก็บสตอเก็บสตอแล้วก็ฝนตกห้ำคอ <laughs> บ่เป็นอย่างนี้ใส่เข่าป่าใส่ตกป่าได้ค่ะ เสื้อกันฝนเนาะค่ะโอ๊ย อันย่างบูมาบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังซะละติดศอกเมียตัว ไปซื้อเบ็ดใหม่ ไปซื้อเบ็ดใหม่เพราะว่าปลายเบ็ดอันเก่าใส่มาสิบกว่าปีแล้วปลายหักนี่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 ปลายตรงนี้ปลายตรงนี้มันหัก ได้จักกิโลไปซื้อเบ็ดคนบ่เบิ่งยี่ห้อเด้อพี่น้อง ค่อยไม่ดูยี่ห้อค่อยดูกิโล ว่ามันได้จักกิโล ร้อยยี่สิบกิโลค่ะ ต่อกันค่ะต่อกัน ร้อยยี่สิบกิโลเด้อ บางคนอ้างข่อยนะโอ้ยข่อยซื้อยี่ห้อฉันที่ยี่ห้อกระสร้างแล้วไม่มีประโยชน์ บางอันยี่ห้อนั่นตายเอ็ดเล็ดยกย่างกับว่าขึ้นหักปะ ข่อยซื้อเบ็ดข่อยว่าเบิ่งยี่ห้อค่ะ ข่อยดูน้ำหนักว่ามันได้กี่กิโล เนี่ยพวน พวนเบ็ดข่อยพุ่นฮอดประเทศนอก จากประเทศนอกฮอดประเทศไทย ย้ำไปก็ถอดออกค่ะ กับซื้อลอกใหม่ ซื้อลอกใหม่ ลอกเก่าซื้อแพงซื้อ ไปเจอขี้ดินทรายยังไม่ได้แกะ ซื้อลอกใหม่ แอบอ้าง ซื้อหลายอันอยู่ซื้อครีมกันดงกันแดดแต่ที่อยากนำเสนอก็คือเครื่องทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ